โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาทำคลิป รีแอคชั่น นะครับ รีแอคชั่น โฆษณาไทยที่แบบซึ้งๆนะครับผม คือ อี พี หนึ่งเนี่ย ผมจะทำเป็นแค่คลิปเดียวนะครับ อี พี หนึ่งก็คือมีโฆษณาคลิปเดียวที่ผมจะดู แล้วเราจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ ก็คือโฆษณาเนี่ยมันจะเป็น ห้า นาทีนะครับ คลิปนี้ก็จะยาว ห้า นาทีก็คือดูคลิปเดียวนี่เองนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ นี่คือโฆษณาที่ผมจะดูนะครับ ก็จะเป็นโฆษณาซึ้งๆหัวใจนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ คลิปนี้ผมยังไม่เคยดูนะครับผม นะ โอเคครับ ไปดูนะครับ
โลกของเด็กทั่วไปคือบ้านกับโรงเรียน แต่โลกของผมคือโรงพยาบาล
อร่อยนะ กินเลยค่ะ
เวลาทำแบบนี้เข็มมันจะหักป่ะครับ
ไม่หักหรอกลูก มันเป็นเอ็นข้างใน
นอนครับ
หายไวนะครับอาร์ต
ผมป่วยเป็นโรคหัวใจพิการตั้งแต่เกิด
เฮ้ยอาปาก
คนเป็นโรคนี้จะเหนื่อยง่าย
เหนื่อยเหรอ เราอะ
แต่คนที่เหนื่อยมากกว่าผม น่าจะเป็นแม่มากกว่า ตั้งแต่จำความได้ ผมเข้าๆออกๆโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆ
เด็กชายศรายุทธ ศักดิ์สิทธิ์ ขอเชิญที่ห้องตรวจสอบค่ะ
แม่ต้องขาดงานบ่อย เพื่อพาผมไปหาหมอ จนหัวหน้าแม่ไม่ค่อยพอใจ
หรือจะลองมองหางานอื่น ที่มันจะพอมีเวลาดูแลลูกมากกว่านี้ได้ไหมล่ะ
หนูเข้าใจ
และครั้งนี้ เป็นครั้งที่ผมอยู่โรงพยาบาลนานที่สุด แม่ลาออกจากงาน เพื่อมาเฝ้าผม หลังจากที่หมอตรวจพบว่า
เจ็บเห็น
โรคหัวใจพิการของผม
อยู่ทุกวัน
กลัว ลุกลามจนไปทำให้ลิ้นหัวใจติดเชื้อด้วย
หมูปิ้งสองชุดค่ะ ห้าสิบ
บ้านเราไม่ค่อยมีตังค์
อืม ขอชุดเดียวแล้วกันค่ะ
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมารักษา แต่แม่ไม่ยอมแพ้ ในเมื่อแม่สู้ตาย ผมเองก็สู้ตายเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณครับ แม่ สู้ เท่าที่ร่างกายของผมจะสู้ไหว หมอบอกว่า ผมต้องผ่าตัดหัวใจ ผมคงอยู่ได้อีกไม่เกินสองปี แต่เราก็ยังโชคดี ที่ความช่วยเหลือมาถึงทันเวลา
เออไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเราทำให้ดีที่สุด แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ ไอ ซี ยู เอาละทุกอย่างเรียบร้อยดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้หัวใจของผมแข็งแรงแล้ว ของแม่ก็เหมือนกัน
ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มูลนิธิโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ได้ผ่าตัดช่วยเหลือเด็กๆไปแล้ว เจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
โอเคครับคนดู ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็ถามว่าซึ้งไหมผมเกือบร้องไห้เลยนะจริงๆจริงผมเกือบร้องไห้ตอนช่วงเนี่ย นี่ครับเนี่ย ผมเกือบร้องไห้ตอนช่วงเนี้ยเนี่ยตอนช่วงนี้เลย คือซึ้งจริงๆครับโฆษณาไทย ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกผมบอกเลยเลย นะครับก็ ผมเกือบร้องไห้จริงๆผมบอกเลยผมเกือบร้องไห้ นะ นะครับก็ ดูดิดูดิเห็นปะน้ำตาคลอเลยดูดิ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็สำหรับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันนะครับ ซึ้งจริง สามารถไป ดูต้นฉบับได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ย ลิงก์นี้เลยลิงก์คลิปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับโอเค นะครับก็ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากไปละ